ใส่ถุงมือแล้วมันแกะยากนิดนึง
ใส่ถุงมือแกะยาก
ใช่
นี่นะ เอฟ ซี น้องโอ๊ตนะดูน้องโอ๊ตนะนี่ชัดๆเลยนะครับใกล้ๆไหนๆเปิดแมสใกล้ๆดูหน่อยน้องโอ๊ต เอฟ ซี อยากเห็น
โอ้หน้าตาไม่ดี
เร็วๆเปิดนิดนึงเปิดนิดนึงแบบนี้เท่าไหร่ครับน้องบีด
หนึ่งร้อยบาทค่ะเต็มเลยนะเนี่ย
ร้อยบาทได้ล้นถ้วยขนาดนี้นะ
ค่ะ
ยำนรกแตกเลยนะ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะหรือเรียก
หน้าร้าน
สวัสดี
ง่ายๆว่า ซาเล้งจกกีนะอันนี้เมนูทำมาใหม่เลยนะเดี๋ยวดูเมนูก่อนนะครับ นี่นะไม่ได้มาอัปเดตนานนะ นะนี่เป็นเมนูของทางร้านนะครับนี่นะของซาเล้งจกกีนะ เดี๋ยวทักทายน้องบีทก่อนนะครับน้องบีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มืดจังเลยวันนี้เดี๋ยวไปด้านนี้
เจอกันอีกแล้ว แสงไม่เข้า
มันมันมันย้อนแสงครับอันนี้เป็นยำ
อ่ายำปูม้ากับยำปลาหมึกค่ะ
ยำปูม้ากับยำปลาหมึกนะครับนี่นะ เราล้นกล่องไปเลยสิคะ นะอันนี้เป็น ปูม้ากับปลาหมึกนะครับ
ยั่วๆจ้าจ้า เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวปิดฝานะคะให้น้องโอ๊ตปิดฝา
น้องโอ๊ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
ลูกค้าดูเมนูก่อนเลยนะคะ
อันนี้ยำนรกแตกค่ะเผ็ด
ยำอะไรนะ
นรกแตก
ยำนรกแตก
เขาขอเผ็ดๆนรกแตกแน่เลย
ยำนรกแตกนะ
ทำไมต้องหันหน้าหนี <laughs> กลัวหนูเหรอ
อ๋อของลูกค้าใช่ไหมเอ่ยคือสองอย่างเท่าไหร่นะ สองร้อย
สองร้อยค่ะ
แล้วลูกค้าก็อันนี้เพิ่งเปิดร้านนะอันนี้ลูกค้านะครับ
เมื่อกี้เพิ่งได้ครกแรกเลยค่ะ
อันนี้ไม่ปลาร้านะ
อันนี้ปลาร้าค่ะ
อันนี้ปลาร้านะครับ
ไม่เยอะค่ะจดได้เลย ได้ค่ะ ได้ ปลาร้านัวๆเหมือนเดิม
นัวๆเหมือนเดิม
ไม่นัวให้ไปหาหมอค่ะ
ฮะ
ไม่นัวไปหาหมอค่ะ
ไม่นัวหาหมอ ไม่นัวหรือไม่โน
ไม่นัว ไม่นัวต้องไปหาหมอนัวขนาดนี้เอาที่ไหนจะนัวกว่านี้ โอ้ยลืม หนูเอาน้ำมาเติม
ทิ้งบ้านบึงเรามาเลย
<laughs> ปลาย่อย วันนี้อร่อยทุกครก
กินอะไรดีวะ ยำไข่ปลา
<laughs>
ก็ดี
เผ็ด ช่องหนุ่มเมืองชลหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แบบนี้เท่าไหร่ครับน้องบิด
หนึ่งร้อยบาทค่ะเต็มเลยนะเนี่ย
ร้อยบาทได้ล้นถ้วยขนาดนี้นะ
ค่ะ
ยำนรกแตกเนี่ยนะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยำนรกแตกนะ
ต่อไปคิวใครเอ่ย
แยกน้ำยำนะเธอ
ได้ค่ะปลาร้าหมดเลยเนาะ
ใช่
ว่าไหลบัวหนูหมดวันเนี้ย หนูลืมเอาซื้อมาด้วย ยำหอยแครงไข่ปลากุ้งแยกน้ำรวมกันใช่ไหมคะ
หอยแครงไข่ปลากุ้ง
โอ้แกงหอยแครง
ไม่ปลาร้าเอ้ยปลาร้านะครับ
ปลาร้าค่ะ เผ็ดขนาดไหนอ่ะ
จกกียำนรกแตกนะเมนูแรกนะ
ปานกลาง
ฮะ
อยากได้อะไรจดเลยนะคะมีปากกาจดไหมคะคุณพี่ขา
เนี่ยทูดู เนี่ยพี่เขาหนีเรามาแล้ว เราก็ยังตามพี่เขามากินอีกนะ
<laughs>
รับบิลลูกค้าด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรามาดูเมนูกันเลยนะ นี่นะครับ เมนูยกมาตอนนี้หมดเลยนะครับนี่เมนูยำนะครับ ยำครกจกกีนี่โลโก้ชัดๆนะ แล้วก็เมนูยำยำหมูยอไข่แดงกุ้งสดนะเล็บมือนางไส้กรอกชีสนะ
ไปอะไรล่ะยังไม่ได้ของเลย
เมนูแนะนำ ยก อะไรนะมาแล้วเหรอจกกียกร้าน
มาแล้วค่ะ
โอ้จกกียกร้านมาแล้ว
ไปหลายชุดแล้วค่ะ
ห้าร้อยบาทนะครับ
เมื่อวานนี้เรามาขี่รถเล่นกันนะไม่เห็นเจอ
เมื่อวานหยุด เมื่อวานหนูไปซ่อมรถมา สวย อร่อย
เท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยพอดีค่ะ ต้องเก็บมะนาวออกให้หนู ยัดไม่หมดน้ำยำ
จดได้เลยนะครับ
แยกน้ำได้ใช่ไหม
แยกได้ค่ะ
เขียนแยกน้ำเลยครับ อันนี้เป็นยำ
อันนี้ยำหอยแครงไข่ปลากุ้งค่ะ
น้ำยำล้นกระปุกไปเลย
หนูเอากระปุกพันให้แมวให้หน่อย
ค่ะ ขายนี่ตลอดเลยใช่ไหม
ตลอดเลย
บ้านมึงไม่ขายแล้วใช่ไหม
ไม่ขายแล้ว
เสียใจจัง
บรรยากาศบ้านบึงไม่ค่อยดีอยู่นี่วิวดีครับ ใช่ไหมน้องบีดน้องบีด
ได้ค่ะ มีกล่องไหนวะ พันพันสองเออใส่พันสองก็ได้ ว่าหนูซื้อพันหนึ่งกับพันสอง อ้าวทำไมหนูไม่ซื้อพันหนึ่ง งูเหลือมงูเหลือมค่ะงูเหลือมอิ่มหมาจ้า
อันนี้หนีบไหม
มาตัวเอง
ยำครกจกกีนรกแตกนะเปิดซิงบินแรกนะครับ
ชื่อเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะ นรกนรกแตก
ยำสามไข่เท่าไหร่
สามไข่สองร้อยค่ะ
หน้าตาเราดีดี
สองไข่ร้อยห้าสิบสี่ไข่สองร้อยห้าสิบค่ะ
ไข่ เอฟ ซี จากขอนแก่นเมืองหน้าตาเนี่ยจ้า
จ้า สวัสดีค่ะ
ดูจากช่องไหนครับ
เพราะว่าจากช่องปักหลัก Channel ว่าสั่น
น่าน
ปักหลัก
แมน
อ๋อปักหลักเพื่อนกันปัดปวดเพื่อนกันอันนี้หนุ่มเมืองชล
แมน
อันนี้เฉพาะยำชลบุรี
ใส่ผิด
อันนี้ทำให้ใครอ่ะมาอันนี้กับอันนี้ค่ะบ้าปัดปวด Channel
กุ้งกุ้งกุ้ง
ครับผมสวัสดีครับ อ่าอันนี้ไลฟ์สดเหรอ
บ่จ้าไอ้โทรหาพี่สาวอยู่ขอนแก่นจ้า
อ๋อ นึกว่าไลฟ์สด
แซ่บ
เอ๊ะอย่าลืมปัดป่วน Channel นะแล้วก็อันนี้ก็หนุ่มเมืองชล Channel
ครับครับ
หนุ่มเมืองชล Channel เขาจะเกาะติดร้านยำมีเป็นสามพันคลิปเลยครับร้านยำ
สามพันคลิป ต่อไปเหลาทะเลรวม
ต่อด้วยเหลาทะเลรวมสองร้อยบาท
จ้า
เจ็ดเนาะ
ตาดี
นัวนัวเนาะ
จ้าเป็นเผ็ดนัวๆเด้อ
จ้า ให้ลืมบ้านไปเลยจ้า
เผ็ดลูกบาทไปเลยจ้า หน้าตาเราดีดี ไปอย่าง นี่ดิ
ปิดกล่องเลยเด้อ
เอายำสองไข่ ไข่อะไรดีวะ
วันวันนี้มาในเมืองเหรอ
บ้านนี้ พอดีมาอยู่ที่นี่
มามามา
อันนี้เปียกนะเนี่ยเปียกเปียก
มามามา
เหลือกี่คิวเนี่ย
จ๋า
เหลือเหลือกี่คิว
สองจ้า
สอง ผมไม่ต้องเขียนแล้วนะ
ได้ยังตัว
ได้แล้วค่ะของพี่เขาลูก
แล้วป้า
บ๊ายบาย
อันนี้ อันนี้สองไข่ให้ผม
ลองไข่ได้
บายบาย
ดูเมนูได้เลยนะคะ
เบลกินไหมกินอะไรสี่ไข่ไหม
เดี๋ยวค่อยทอนก็ได้ หนูแก้วหอยแครงให้หน่อยเราทะเลรวม
สิบบาท
สิบบาท
ไข่พยา
อร่อย
ใช่ครับ ไม่เคย
ยั่ว ค่ะ อืม
สามไข่มีอะไรบ้างคะ
สามไข่ ลูกค้าเลือกได้เลยอยากไข่ มีไข่แมงดาไข่ปูม้าไข่เจียวเจียวไข่ปลาหมึก
หนูเอากล่อง สี่ไข่มันก็จะมีสี่ไข่อย่างเงี้ยจ้ะ
อืมเอาสี่ไข่ไหม
อ่าแล้วแต่เขากินแซลมอน
ยั่วไหม
ยั่วๆจ้า
วันนี้ทำไมเงียบๆคะ
ร้อนจ้า
ด้านนั้นน่ะคืออะไร
<laughs> ไม่ชวนคุยเลยนะคะ
เหลารวมเหรอ
ร้อนจ้า
หนูหนูจะเป็นคนชวนคุยแล้วเนี่ย
เรารวมสองร้อยครับ
นี่นะ ดูหน่อยดูหอย
อืม
อืม
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าจดให้หน่อยนะ
ไม่ได้จากทะเลจากแมคโครค่ะ
เหลารวมกับยำแซลมอน
<laughs> แล้วก็เล็บมือนาง
ดูสุดดิ
อะไรแซลมอน
เรารวมกับยำแซลมอน
อะไรนะ
เหลาทะเลรวม
อันนี้ของใครเอ่ย
โอ้ย
ของลูกค้าบินเล็บมือนาง ใช่ไหมของหมูใช่ไหมคะ
เราทะเลเหรอ กุ้งสดใช่ไหมคะ
กุ้งสดยังไม่ถึง
วางเรียงๆมันมากเลย
เอาสี่ปีก็เลย
อ่าทะเลรวมปลาร้าด้วยเนาะ ครับ
โอ้โทรศัพท์มันร้อนเนี่ย มันไม่นอนเว้ยไม่เห็นหรอก
เอาแช่น้ำสดไหม
เนี่ยดู แต่ไม่ได้แต่แต่ไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันร้อน
ปลาร้านัวเหมือนเดิมค่ะ
ปลาร้าที่นี่เขาจะยั่วๆเลยนะครับ
ยั่วเพศมากค่ะ
ยั่วเลยนะครับ
ยั่วเพศค่ะ
ยั่วเพศนะ
กินแล้วขนลุกนะคะ
ฮะ
กินแล้วขนลุก
ยังดีนะที่ขนลุกนะ
<laughs> กดร่าง เอาเล็บมือนางเลย
โอ้ยเขาไม่ได้มาคนเดียวหรอก
โอ้ ผมเห็นอยู่
เผ็ดไหม ปกติ
อันนี้เป็นยำ
ยำเล็บมือนางค่ะแปดสิบบาท
สแกนจ่ายได้เลยนะเดี๋ยวรับของก่อน
ได้ครับเดี๋ยวลูกค้าสแกนได้
จุกๆเลยนะคะ
เราทะเลรวมสองร้อยยำแซลมอนร้อยสามร้อยห้าสิบค่ะ
น้ำยำเราสูตรเข้มข้นนะคะ
น้ำยำสูตรเข้มข้น
น้องโอ๊ตก็จะเป็นคนปิดฝาอยู่ด้านนู้นนะ
ต่อไปยำกุ้งสดแยกน้ำของหนูใช่ไหมลูก
ของหนูค่ะ
หนูปลาร้านะลูก
หนูข้าวแกงไก่นะคะ
จ้า เกี๊ยวโค้ดเลยค่ะ
สองสองกล่องเนาะ
ต่อด้วยยำอะไรครับ
ยำกุ้งสดแยกน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
กุ้งสดแยกน้ำนะครับ
ปลาทะเลสองร้อยเรียกว่าน้ำแปดสิบสองร้อยแปดสิบบาทครับ
กินแซ่บมาไหมเด้อจ้า
ลูกค้า
จ้า
เราเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าดีกว่านะ
มีแบงค์ย่อยไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
นี่
โอน
อันนี้อะไรบ้างครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวของแรก
ไม่เห็นไม่เห็น
พอแล้วนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะลูก
อันนี้อะไรบ้างเนี่ย เหลาทะเล
<laughs>
มาจากที่ไหนกันเลย
พี่คะเดี๋ยวหนูเดินมาเอา
ได้ค่ะ
เอามากลุ่มเดียวกันนะสมุทรปราการนะอันนี้ด้วยไหม ด้วยกันนะรถไหนเนี่ยเอารถสิบล้อมาเนี่ยมากัน
<laughs>
นะ
เลิศ
เออ ไปไหนต่อหรือกลับบ้านเลย
เดี๋ยวมาเอานะคะ
นั่งกินแบบนี้ได้นะ เราจะไปหาตัว
แซ่บไหมคะ
มากค่ะ
ให้น้องชิมหน่อย
แซ่บกว่ายำก็แม่ค้านี่แหละ
น้องคนนี้
จริงเห็นแม่ค้าก็รู้แล้วว่าอร่อย
มาจากไหนเอ่ย มาจากไหนครับ
ทำงาน
อ๋อทำงานอยู่นี่
ค่ะสาราแล้วค่ะอยู่สำนักงานสถิติ
คืออะไรเนี่ย เหรอสถิติอะไรเนี่ย
จังหวัดชลค่ะ อยู่กระทรวงดิจิทัลค่ะ
ตัวสถิติอะไรมั่ง
ทุกอย่างค่ะสำมะโนประชากรสำมะโนภาษี
อ๋อเหรอนะ
นะคะ
ผมเป็นต่างด้าวได้ไหม <laughs> อ่านี่น้องน่ารักสั่งอะไรครับเนี่ยน้อง
เอ่อยำกุ้งสดค่ะแยกน้ำค่ะ
ยำกุ้งสดแยกน้ำปลาร้าไหม
ใช่ ปลาร้าค่ะ
ไม่เข้าใจว่า
เดียวค่ะ
น่า
นะไม่เข้าใจว่าทำไมคนสวยชอบกินปลาร้า หรือว่ากินแล้วมันสวยขึ้น
มันแซ่บค่ะแซ่บเหมือนแม่ค้า
มันแซ่บ เอ่อ
แซ่บค่ะ
แซ่บไหมครับ นี่นะฮะน้อง โอ้โหไม่ได้เจอกันหลายวัน
จกเหมือนเดิม
จกเหมือนเดิมแล้วของสดเหมือนเดิมนะครับนี่
เหมือนเดิมค่ะ
นะฮะ
ต่อไป
ท่านผู้ชมโอ้โห
เราทะเลรวมของหนูใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวนี้
ไม่แยกน้ำเนาะทำไปเลยเนาะ
ทำไปเลยค่ะ
ค่ะแซ่บๆอืม
อันนี้เอาเอาฟลอยมาใส่ทำอะไร
เอาแซ่บ
อ่ากันแดดค่ะ น้ำแข็งจะได้อยู่กับหนูนานๆ
อ๋อนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขามีฟงมีฟอยล์เรียบร้อยนะนี่ไง
ลูกค้าดูเมนูก่อนเลยนะคะ
วันนั้นนะท่านผู้ชมว่าสะอาดแล้ววันนี้สะอาดกว่าวันนั้นอีก นะครับ
อืมเราพัฒนาค่ะ
เออเราพัฒนาเนี่ยนะฮะ
<laughs>
นี่ก็มี ไข่
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
เหล่าทะเลรวมค่ะคุณพี่ไข่
ที่นี่ปลาร้าจะขายดีมากนะครับ
น้ำเมื่อวานปลาร้า
น้ำปลาร้า number one
อืมน้ำปลาร้าสดได้ แซ่บหลาย อืม ยั่วค่ะ ใส่ไม่ยั้งค่ะ ก็ฉันชอบจกมันผิดหรือไง <laughs> หนูชอบ โอมาค่ะ เปิดสอง หอยแครงนี้ เอาหอยแครงมาให้หน่อย หนูยังไม่ คิว ซี เนาะ คิว ซี น้องหน่อย
เสร็จแล้วเนี่ย
เลือด ตัวเองเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่เราทำ เสร็จแล้ว กำลังทำอยู่
ไปดูน้องโอ๊ตแกะหอยแครงดีกว่า น้องโอ๊ตทำอะไร
แกหอยแครงครับ
ทำอะไรนะ
แกหอยแครงอยู่
แกะหอยเหรอ
ใช่
นี่นะ ชอบเล่นหอยเหรอเห็นเล่นทุกวันเลย
<laughs> ไม่ได้เตรียมมาพอดีเพิ่งเลิกเรีย
ฮะ <laughs> เหรอ
น ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งเลิกเรียนมานะ
ใช่
ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย <laughs>
เลิกเรียนแล้วก็ออกมาตั้งร้านเลยครับ
อ๋อ นะน้องโอ๊ตชอบเล่นหอยนะครับ
ไม่ได้น้ำหรอ
ใส่ถุงมือแล้วมันแกะยากนิดนึง
ใส่ถุงมือแกะยาก
ใช่
ตัวนะลูกมันมันมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันก็ติ่งแยกก็ได้ ได้
นี่นะ เอฟ ซี น้องโอ๊ตนะ ดูน้องโอ๊ตนะ นี่ชัดๆเลยนะครับ ใกล้ๆไหนๆเปิดแมสใกล้ๆดูหน่อยน้องโอ๊ตน้อง เอฟ ซี อยากเห็น
โอ้ยหน้าตาไม่ดี
เร็วๆเปิดนิดนึง เปิดนิดนึง
ไม่ถ่ายแม่ค้าเลยนะถ่ายแต่สาวหน้า
เร็วๆนิดนึงนิดนึง
ครับ
ร้าน
<laughs> นี่นะ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ เดี๋ยวนี้ขอบคุณมากนะหนู
พูดเป็นส้มตำ
ค่ะ
เป็นยำ